สวัสดีค่ะ พิชชาค่ะ ถ้าพิชชาพูดถึงอาหารเสริมสำหรับผู้หญิง หลายคนก็ปฏิเสธไม่ได้ทุกวันนี้มีมากมายเหลือเกินนะ ทั้งในตลาดออนไลน์ ทั้งตามท้องตลาด เพราะพิชชาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าแม่อาหารเสริมนะคะ ที่ชอบทักแชทไปสั่งซื้อตัวนั้นตัวนี้ตัวไหนออกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะซื้อมาลองมา test มาอะไรอยู่ตลอดเลย แต่วันนี้ค่ะพิชชาเนี่ยได้ stop หัวใจไว้ที่อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงที่มีชื่อว่า AR MOSA อาหารเสริมที่มีความลงตัวของคุณสมบัติของสารสกัดพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนจากปลา กลูตาไทโอน ผงน้ำทับทิม สารสกัดจากเมล็ดองุ่น โคเคนไซม์ คิว เท็น วิตามินซี วิตามินอี และซิงค์ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์ได้ตรงตามความต้องการของผู้หญิงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประจำเดือนมาปกติ ปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิง ช่วยในเรื่องของผิวพรรณที่เรียบเนียนกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอย และที่สำคัญก็คือช่วยให้เราเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์มากขึ้นด้วยล่ะค่ะ โมซ่าหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะบรรจุ สามสิบ แคปซูล วิธีการรับประทานก็รับประทานก่อนนอน เพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะ โมซ่านะคะ เป็นสินค้าที่มียอดสั่งซื้อซ้ำ เป็นสินค้าที่เพื่อนจะต้องสั่งไปลองกันแล้วล่ะค่ะ และถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ สนใจที่จะร่วมทีมงานขยายธุรกิจกับพิชชา ก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า นะคะ แล้วหวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ